สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซีเบิดสุผู้สุคนเนาะ สวัสดีเบิดสุผู้สุคนเลย อ่ะ แนวทางของเราก็คงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับ เนาะ อ่ะ แล้วเมื่อไหร่จะหยุดสักทีเนาะ อ่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด หลุดไปตามๆ เนาะ เอา ลองดูสูตรนี้นะครับ สูตรคำนวณสูตรนี้ลองดูนะ 6 งวดเนาะ เอา 6 งวดมาคำนวณกันนะครับ มาประลองกัน 6 งวด จะได้หรือไม่ได้ เอ้า เรามาคำนวณกันเลยครับ 102260 นะครับ 1 บวก 0 ได้ 1 ได้เลข 1 6 6 บวก 0 บวก 6 ได้ 6 1 บวก 6 ได้ 7 ได้ 8 ได้ 7 ได้ 8 นะครับ ได้ 9 เอา ไล่ไปให้ถึง 9 เลยนะ สูตรที่ 2 2 บวก 2 ได้ 4 ได้เลข 4 เลข 5 เลข 6 นะครับ ออกไปที่ 57 เนาะ 957 957 ไหลไปนะครับ งวดถัดไปนะครับ 957 6 บวก 8 ได้ 14 ได้ 14 อันนี้ได้ 1 อันนี้ได้ 6 บวกกันนะครับ เนาะ 5 บวก 7 ได้ 12 ได้ 2 4 บวก 2 ได้ 6 ได้ 7 ได้ 8 นะครับ บวกกันไปนะ ทีละ 1 แต้ม เอาสูตรที่ 2 7 บวก 9 ได้ 16 ได้ 6 ได้ 7 ได้ 8 เหมือนเดิมเนาะ ออกไปที่ 66 นะ ออกไปที่ 066 เนาะ มางวดถัดไปนะครับ ได้เลข9ได้เลข2นะครับบวกกัน9บวก2ได้เลข1ได้2แล้วก็ได้3นะครับ สูตรที่2 2บวก0ได้2ได้3ได้4นะครับออกไปที่2 3 4 2 3 4นะครับ2 3 4อ่ะงวดถัดไป นะครับ ออกไปที่2 3 4ได้0 3บวก7ได้0 3บวก4ได้7บวกกันนะครับ0บวก7ได้7 7ได้8ได้9นะครับ สูตรที่2 6บวก2ได้8ได้9ได้0ออกไปที่9 8 8 9 8 8นะครับ เนาะ เอา9 8 8 มา งวดถัดไป ออกไปที่1 5 6 9 8 8นะ1บวก5ได้6 8บวก8ได้6นะครับ6บวก6เป็น12ได้2ได้3ได้4นะครับ ได้2ได้3ได้4สูตรที่2นะครับ6บวก9ได้เลข5เลข6ได้เลข7อันนี้หลุดนะ หลักหน่วยหลุดไป หลักหน่วยหลุดนะ ที่จริงนะถ้าเรามาคำนวณ แต่มันมาออกเป็นตัวแทน ก็คือเลข0เนาะ30 35 30เลข5ตัวแทนของเลข5นะจะเป็นเลข0นะครับ เลข6เป็นเลข1เนาะ เลข8เป็นเลข8นี่นะเป็นเลข3นะตัวแทนของมัน เนาะเห็นไหมมันออก8แล้วก็มา3นะ มา8มา3ตัวแทนนะ ตัวแทนเลข8ก็คือเลข3นะครับ ตัวแทนเลข5ก็คือเลข0นะ มาออกเป็นตัวแทน เลข0นะครับ ก็เลย หลุดไปหลักหน่วยเนาะ เข้าไปแค่ หลัก10เท่านั้นก็คือเลข3นะครับ งวดวันที่16นะครับวันที่16วันนี้นะครับวันที่16เอาเรามาดูกัน เด้อพี่น้องเฮา2บวก0ได้2 3บวก0ได้3บวกกันนะครับ2บวก3ได้5ได้6ได้7นะครับ สูตรที่2สูตรที่2 9บวก1ได้0ได้1ได้2นะครับ มาหลักหน่วยของเราจะเข้าหรือจะหลุดเนาะ จะเข้าหรือเปล่าหลักหน่วย แต่ที่แน่ๆนะครับเลข5นะ จะเด่นไปที่เลข5เท่านั้นนะครับงวด วันที่16นี้เนาะ ตัวนี้เลข5เลข6ยังไงก็ต้องมานะครับ นะเพราะว่าตัวแทนมันมาแล้ว นะตัวแทนก็คือเลข0มา เพราะฉะนั้นเลข5ต้องมา วันนี้นะครับเลข5เลข6แต่ที่แน่ๆเลข5เท่านั้นนะครับวันนี้เจาะจงไปที่เลข5อ่ะผมจะจับเป็นชุด เด้อ โอเคนะครับมาดูกัน เนาะ ตัวเลขที่จะมา มี5 6 7แล้วก็0 1 2 0 1 2นะครับ ผมจะจับเป็นคู่ มี50 51แล้วก็52นะครับ60 61แล้วก็62 70 71 72นะครับ70 71 72เนาะ ตัวกันของเราวันนี้ตัวกันเด้อตัวกัน นะจะมีตัวกันให้ กันพลาด มี5 54 57และก็58นะครับ ตัวกัน แล้วก็มี64เท่านั้นนะครับที่จะมา เนาะตัวกันของเรามี4ตัว นะ มี4ตัวเท่านั้น เด้อ ตัวกันนะครับเยอะไปหน่อยนะ4ชุดเนาะ แต่ผมจะ หยุดให้เลย นะใน9ชุดนี้ ผมจะหยุดให้แค่ ชุดเดียวเท่านั้น นะครับ เอา52ดีกว่าหยุดโลกไปเลย นะครับ นะเด่น เลข5ตัวเดียวผมเด่นให้เลข5เลย นะถ้าใครชอบเลข6ก็จัดนะครับ
ปัสเสวะสุโข ตัง นัตถิเมสาระนังอัญญังพุทโธเมสาระนังวารัง
รอง เลข6
เอเตนะ
นะครับตัวรองของเราก็คือเลข6นะผมจะหยุดให้แค่52เท่านั้น
สัตถุสาสเน
นะ 52เท่านั้นนะครับ
มาเนนะยังปุญญังปาริตังอิทะ สัพเพปิ
52 53 53ไม่มี นะถ้ามีก็ต้องมาเป็น ตัวกันพี่5นี่53เลย นะเอานี่ ดีกว่า นี่ นะ54 64 53
ตังมะยายัง
นะครับ
พุทโธปฏิคันหันตุอาจายันตังกาลันตะเร สังวาริตุง วา วะพุทเท สาวาคาโตภะคะวะตาธัม
ผมจะ จับให้เนอะจะจับเป็น
สันทิ
3ตัวให้เลย
โกอากา
นะ 3ตัว
โก
จะเป็นหลักร้อยของเราจะมี3 4 6 3 4 6เท่านั้น
ปัจจัต
เนาะ
เวทิตัพโพ
เอา4ชุด
โหติ เว
ตัวที่ผมเน้นให้
ทิโย เอติ
มี
สวะคา สวะคาตตา
652
ติคุณะโยภะวะเตนะ
นะครับ 652
โยมะคะ ปากะ ปะริ
453
โมคะเทโท
จะเป็นโต๊ดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
สะปะตะนา
453
ปะตะนา สะสะทา วิ
แล้วก็
นันทะมะหัง
354
อะลัง
นะครับ
วะระธัมมะ
354
ธัมโมโยสัพพะ นังสาระนัง
364 เอาเด้อพี่น้องเฮา 364นะครับ
ติญาณุ สติ
ชุด3ตัวบน
สติฐานัง
นะ ชุด3ตัวบน
วา
ให้เลย
เส
เด้อ 364 354 652 453 นะ
นะ สาหัสสัง วะธัมโมเทสาเหติ สะโรธัมโม ทุก
แล้วก็
ขาตาจะวิภาตาจะ
357
ธัมมัสสะนะนิยาเท
458
สีลังสีสะ
เอา พอแค่นี้นะ พอแค่นี้แหละเด้อ
วิสามิธัมมัส
เอาจะเน้นตัวกันให้
สุธัมมะตัง
มี54 652
สาระนังอัญญังธัมโมเมสาระนังวาระ
453
เอเตเอเตนะ
แล้วก็354
วัต
364
ยัง
มีเท่านี้เนาะ458 357ใครอยากเล่นก็เล่นไปนะ ใน2ตัวนี้
สะสะเย
นะ แต่ที่แน่ๆเลข5นะเลข5วันนี้เลข5นะครับมาแน่นอนนะครับ
ธัมมัง
ผมการันตีให้เลยนะครับเลข5นะ
วันทะ
ตัวรองเลข6 เท่านั้น
ยังปุญญังปัสสุ
เด้อ
อิทะ สัพเพปิ
นะ มา
อันตะรายามิ
จังไดก็ยังหักคือเก่าพี่น้องป้องปลายเฮา
สัพพะเท กายเยนะวาจายะวาจาตัสสาวะธัมมาธัมเมกุกัมมังปะกตังมโยังธัมโม
เอา จังไดก็ยังหักคือเก่าเด้อพี่น้องเฮาเด้อ
ตังกาลันตะเร
ตัวกัน
สังวะริตุง
มีเท่านี้นะครับตัวกัน52ชุดเดียวตัดไป นะครับ ตัดไป52ชุดเดียวเท่านั้น นะครับถ้าใครชอบ357 458ก็จัดไปนะ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ จังใดก็ยังหักคือเก่าพี่น้องป้องปลายเฮา ขอให้เฮงๆปังๆพี่น้องเฮา ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ขอบคุณครับ
สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาอเวราโหนตุสัพเพสัต
อันนี้นะครับ
อัพยาปัชฌาโหนตุสัพเพสัตตาอนิฆาโหนตุสัพเพสัตตาสุขี ตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปะมุจจันตุสัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิภังสันตุ สัพเพสัตตา